โอ้โห ตัวตัวตัวเบลเลอร์เบล่า
ซูมซูม ปลาซูมปลา
ไม่เห็นอ่ะ
นี่เนี่ยเอ้ย
โอ้
โอ้ย
โห
ดึงเลยสิ
เฮ้ยดีนะเนี่ยน้ำน้ำตื้นอ่ะ จะมีแต่ตัวใหญ่อย่างเดียว
อยากตัวเบลเลอร์เบล่าเลยดึงเลยดึงเลย
เบลเลอร์บาร่าเลย
ดึงเลย
ดึงให้ได้
มันมันแข็งแรงเหรอ
ใช่ดิ
โอ้เฮ้ย ลงไปตักเลยไหม
เดี๋ยวให้
นี่มันมันสายขาดได้
ไปช่วยดึง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ได้
เลยนะ อีกอย่างหนึงอะมันแข็งแรงด้วย
ช่วยดึงดึง ดึงทางไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวดึงเองเดี๋ยวดึง
เติร์กยา
เฮ้ยทำไมไอ้ต้ามาทำอะไรอยู่วะ
ไม่รู้มัน
เดี๋ยวปลาโซล่า
มันเอารถมันจะเอารถมาดิอุ้ย
ได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
ก็รอให้มันหมดแรงก่อน
ก็ลากมันมาบนโบกดิ
มันยังไม่หมดแรงอ่ะ
ก็ ก็ดึง ก็เดินขึ้นมาดิ
ไม่ได้ เดี๋ยวปลาหลุด
น้ำไม่ลงอีกแล้วนะ
ไหนอยู่ไหน
ใช่ไหมเติร์ก
มองไม่เห็น
หนาวเนาะ
เฮ้ยเห็นแล้ว นี่นี่
เห็นยัง
อู้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นป่ะ อันนี้ไงเออมึงตอนไอ้ดะเออเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันขึ้นมา
ทำไมไม่จับ
อุ้ยอุ้ย
มันอยู่น้ำดีอ่ะ
ถ่ายไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
จับได้ยังจับไม่ได้เลย
หันหลัง
โอเค
คว้าห่างได้ปะวะ
อืมน้องปลาตัวตัวเบลเลอร์เบล่าเลยเออโคตรใหญ่เลยเอาแล้วใหม่ใหม่
คว้าได้วะใหญ่กว่าตั้งห้างคว้าห่าง
โอ้ย
กระโดดพ่อตาจับปลาหรือว่าไม่จับปลาจับปลาแล้ว
โอ้ย ต้องจับเองต้องจับ
อืม
แล้วนะฮะ
ไม่อยู่
แรงเยอะ
เอ๊ะ
เอามาใหม่
ใช้รถแมคโครจบ
อันนี้ปลาอะไร
อ่า เอาไอ้ที่ยี่
ปลาก็
เอามือข้อไหมต้า
ยี่หก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอ้โหปลาตัวเบลล่าเบ
โอ้
เอ้
ล่า
ย
ไม่อยากยืนนะ
โอ้ โหกลับบ้าน
ไป
กลับบ้าน
เดี๋ยวมันกระโดด
ปลาตัวโคตรใหญ่เลย
เฮ้ย
ตัวอ้วนน่ะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวดิ
ตัวมันอ้วน
พี่ตอนก็ไม่เอามาเนอะ
เออ
หางมันใหญ่ด้วยอ่ะ
ดีนะเอาตะกร้าร่อนทรายมาด้วยเนี่ย
เฮ้ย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 กลับ
มันตัวอ้วนอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เล่นเนาะเลย
โอ้โห ยังไม่อยู่ว่ะ
เฮ้ย
นี่จับเข้านี่ดิ
อันนี้มันคือปลาอะไรอ่ะ
ปลายี่สกเดี๋ยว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 
เฮ้ยปลานี่สวยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อ ที่ไอ้ต้าบอกว่าถ้าได้สามโลเหอะสักตัวหนึ่ง
ชื่อปลาอะไร
ประยุทธ์
ปลายี่สก
ปลา
ปลายุทธนาอะไร
ปลา
ประยุทธ์
ปลาชื่อปลาอะไร
นี่ถ่ายใกล้ๆหน่อยนี่ตัวเบ็ดตัวเบ็ด
มันมีเสียงด้วย
แต่ปากเฮ้ยเป็นไง
น่าเกลียดนะ
อืมกลับบ้าน
เดี๋ยวเต้ยเห็นไหม
เก่งมากวันนี้กินอันนี้กินให้หมดเลยนะ
เก่งมากเก่งมาก
กินเก่งอ่ะ
โอ้โห
กินได้ไงเขาเอาไปปล่อย
หึไม่ไม่ปล่อยแล้วไซส์นี้โอ้
ทำอะไรกินวะ
ย
เฮ้ยหี
น้ำหนักกิโลดูดิ
ต้มต้มแซ่บปลา
โอ้โห
อย่าว่าว่า
ต้มแซ่บปลา
ดูหางยังใหญ่เลย
อ้วนทำไมเปื้อนหมดแล้วรองเท้าอะฮะ
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
ยังยังไม่ได้หยุด
โอ้โห
อย่าหาม
ของแท้อันเนี้ย